การระบาดของโรคปากและเท้าเปื่อยได้เริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันที่ 7 มกราคม ที่โพชอน และการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว นับเป็นครั้งแรกในรอบ 8 ปี นับตั้งแต่พบการระบาดครั้งล่าสุดในปี 2002 และในปี 2000 ซึ่งสร้างความเสียหายเป็นอย่างมากกับฟาร์มต่างๆ ซึ่งทางอุตสาหกรรมต่างก็เฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดกับการระบาดที่เกิดขึ้นในปีนี้ เนื่องจากการระบาดเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้แรงงานต่างชาติที่ทำงานในฟาร์ม เริ่มที่จะวิตกกังวล ทั้งอาจเกิดการติดเชื้อ หรือแม้ว่าการว่างงาน เราจะพาท่านไปทำความรู้จักกับโรคปากและเท้าเปื่อย และมาตรการการจัดการที่แรงงานต่างชาติควรจะต้องดูแลในฟาร์มที่ตนเองทำอยู่ โรคปากและเท้าเปื่อยเป็นโรคติดต่อชนิดฉับพลันของสัตว์เลี้ยงประเภทเท้า เป็นกีบคู่ เช่น วัว หมู แกะ แพะ กวาง เป็นต้น และโดยองค์กร โรคระบาดสัตว์ระหว่างประเทศ จัดให้เป็นโรคที่อันตรายที่สุด ที่อาจทำให้เสียชีวิตได้ในสัตว์เลี้ยง แต่อย่างไรก็ตามโรคชนิดนี้ไม่ได้ติดต่อเข้าสู่คนแต่อย่างใด การแพร่เชื้อของโรคปากและเท้าเปื่อย เกิดจากการสัมผัสโดยตรงกับแผลพุพอง น้ำลาย และเชื้อโรคในอากาศของสัตว์ที่ติดเชื้อ รวมถึงการกินเนื้อหรืออาหารที่ทำจากเนื้อที่ติดเชื้อด้วย ส่วนการสัมผัสทางอ้อมนั้น ทั้งจากคน รถยนต์ เสื้อผ้า และอุปกรณ์ต่างๆ ในบริเวณที่เกิดการติดเชื้อนั้น อาจสร้างการแพร่กระจายเพิ่มขึ้นได้อย่างเช่นกัน ลักษณะของโรคปากและเท้าเปื่อยนั้น จะมีช่วงเวลาการบ่มตัวค่อนข้างสั้นที่ประมาณ 2-14 วัน และไม่มียารักษาได้โดยตรง ซึ่งหากพบอาการที่สงสัย ควรจะต้องรายงานให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทราบโดยทันที